ที่แรกอีหลีน่ะสาเหตุเป็นหยังค่อยได้มามานอนอยู่นี่
เอาสิมาจอบเอาเห็ดเห็ดมันเป็นแขวคาดมันกำลังขึ้นก็เลยว่าโอ๊ยบ่เมื่อดีกว่าถ้ามันขึ้นแล้วก็ย่างไปส่องเห็ดอ่า
อืม
ไปก็เลยไปไปพร้อมกันก็ไม่สมหวังนี่ล่ะไปเทื่อหนึงแล้วฮะ
เด็กปานใดบัดนี้แม่ เด็กปานใด
เอาไปจักทุ่มเหรอ
โอ้ยสี่ทุ่มพู้นแหล้วเนาะ
ที่ไปไปส่องครั้งแรกอะเนาะไปส่องที่แรกอะไปส่องเห็ด
หมายถึงซ่องเฮ็ดบ่
แม่นไปส่องเห็ดที่แรกอะ
ไปซ่องให้ไปไต่เห็ดนั่นล่ะ
สี่ทุ่ม
เออล่ะไปไปมาแล้วกลับมาวันนี้ก็เลยว่าแล้วแล้วข่อยบ่ได้อาบน้ำข่อยนอนบ่หลับดอกว่าซั่นเลาว่าเลาก็ย่างหนไปหนมาน้ำมาน้ำมันบ่ไหล
อืม อืมอืมอืม ครับ
บัดนี้พอเราอาบน้ำเสร็จข่อยก็บ่ทันได้นอนข่อยก็นั่งอยู่นี่เนาะเลาไปใส่ชุดขาวมาแล้วเลยเดินจงกรมอยู่นี่กลับไปกลับมากลับไป้กลับมานี่แล้วเดินอยู่นี่
โอ เอาง่ายๆว่าอาจารย์สมหวังนี่มาปฏิบัติอยู่นี่เดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่นี่
เออ เออแล้วแล้วว่าสักพักหนึ่งเขาบ่เห็นเราแล้วเขาบ่เสียงเราสวดมนต์อ๋อแล้วเขาไปสวดมนต์ข่อยก็เลยสินอน
สวดมนต์ในกุฏแน่นอันนั้นเพิ่น
ข่อยเลยสินอน เออ
อืม
ในเต็นท์เพิ่น
ข่อยก็เลยสินอนบัดนี้ข่อยบ่เลยว่าโอ๊ยบ่ยังยังบ่นอนกับดึกประมาณ5ทุ่มครึ่ง
อืม
5ทุ่มครึ่งพุ่นล่ะที่ช่วงเราสวดมนต์น่ะ
อืม
ข่อยก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เสียงเราสวดมนต์เราก็สวดอยู่ดีๆสวดไปสวดมาสวดไปสวดมาแล้วเราว่าอีปิติโตสวดอิปิติโสนี่โดนจักภาษาอิหยังเขาแล้วเราสวดโดนอีหลี
โอ้ที่แรกเป็นอิติปิโสอยู่
แม่นอิปิติโส
มาภาคหลังว่าเป็นว่าเป็นคาถาอิติปิโสบัดนี้
บ่เป็น เป็นอิปิติโสอยู่เป็นอิปิติโสแต่ว่ามันอะแบบแบบ
แต่เป็นเสียงภาษาของปู่
แบบอิปิติเอาตุสมหวังแล้วเราสวดอิปิติโสอั่นเมื่อยข้างบ่เราเมื่อยขากันไก่เราเลยค้าง
ภาษาของเพิ่นน่ะแหมที่เพิ่น เพิ่นมาเข้าทรงเรา
เออ
จ้าต้องเป็นภาษาแบบนั้นเลยของเพิ่
เราไปบ่ชัดประมาณนี้นะ
เออ
นเพิ่นสิเว้าแบบนั้น
ข้อยก็นั่งฟังอยู่ข้อยตอนแรกคิดว่าคือเราเมื่อยบ่เสียงคือเราเราเป็นจั่งซั้นว่าซั้นก็โตก็บ่อั่นบ่ปากโตก็บ่ปากบาดสักพักเงียบอิปิติโสจบอิหยังนี่แหละเลาสวดของเลาเสร็จแล้วล่ะแล้วก็
เราก็บ่รู้ตัวของเราพร้อม
<laughs> ฮือฮือว่าซั้นโอ๊ย
อืม
ได้ได้ถุงพายโคมไฟใส่หัวข้อยก็ไปอาดลาดหลวงพ่อพงษ์มาปู่
อืม อืม
ปู่ตู่สมหวังเลาเป็นอิหยังปู่ยังบ่ทันนอนเลาเป็นอิหยังบ่เสียงเลาฮืออุ้ยธรรมเข้าตั่วน่ะเจ้าคือบ่ขอเลขว่าซั้นเจ้าคือบ่ขอหวยเจ้าคือบ่ขอเลขซั้นโอ๊ยบ่กล้าแหล้วเนาะเจ้าสิไปขอจั่งใดเนาะ
อืม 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 อืมอืม
ข้อยก็ว่า บ่กล้าแหล้วซั้นเสียงเลาฮือๆแล้วว่าลาเพิ่นธรรมเพิ่นลงตั่วหั้นน่ะคือบ่คือบ่เข้าไปขอซั้นข้อยกลับมาเนี่ยเสียงเลาโดนเติบเลาก็มิดมิดสงสัยเลานั่งสมาธิว่าซั้นความคิดเพราะว่าเลามักนั่งสมาธิเนาะ
โอ้ โอ้ อืม ครับ
พอโดนเติบข้อยก็ย่างไปส่องเห็นแต่ล้มจ่องหง่องอยู่กับชุดขาวเนาะเพิ่นก็สิเมื่อยตั่วปู่มาลงเนาะ
อืม ปู่ภูมิมาลงติแต่แต่ก่อนหน้านี้แม่ได้มาไอ้จุดธูปเว้าเว้าอีหยังไว้อยู่บ่ก่อนก่อนสิลง
อืม อ๋อ บอกว่าอันนี้
มาขอเพิ่นน่ะล่ะ
ปู่ เอ่อลูกมาขอนอนสิใต้เห็นทุกข์ยากหลาย อยากขอโชคขอลาภอยากถูกโชคได้โชคได้ลาภไปใช้หนี้ใช้สินเนี่ยปู่เอ้ยเป็นหนี้เป็นสินทุกข์ยากหลายก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม ครับ
มาขอนอนมาขอพักพิงขอพรปู่ถ้าลูกมีโชคมีลาภลูกลูกสิมารำถวายปู่ข้อยก็เลยเดินไปโอ้ข้อยนอนประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วมั้ง
อืมอืมอืม
นั่นล่ะข้อยนอนข้อยมาสะเดิดตื่นอีกทีตีสองตีสองแล้วเอ้าข้อยตื่นขึ้นมาแล้วเอ้ามันหยังอยู่หัวกูคือสิหนักๆจับข้อยเลยว่ามันหยังอยู่นี่ เอามือค้ำสิแหมขี้อยากสากๆมือแล้วว่ามันขี้คันคากข้อยก็ฟาดแล้วแหล้วขี้คันคากยังมาง้อยอยู่หน้าผากข้อยก็ฟาดก็เพราะเสียงขี้คันคากตกดังอักแล้วก็ยังบ่ไปอยู่เต้นของจอกของจอกเข้ามามัน
เอา นอนบ่จริง
เต้นของก็ก็จอกเข้ามามานั่งอั่นเหลียวหน้าเบิ่งหน้าข้อยแม่นแม่น
อืม
สุสมหวังว่าเจ้าคือข้อยก็นอนฝันเห็นขี้คันคากกับกบอยู่เมิดคืน
เขาเจ้าสิให้โชคบ่เอาเนาะเฮ็ดจั่งใด
เอานอนบ่จริงจนขีนคากจับหน้าผากว่านั่นน่ะ
นี่เจ้า เออแต่มัน
เออ
หลับว่าหลับก็สิหลับไปนะ
บ่รู้เมื่อจนจนลุกขึ้นมาตีสองสิไปไต่เห็ดนั่น
เขียนคักไปกันนี่ตั้ง
อืม
บ่กินข้าวสมควรสิอยู่นำผ้าห่มนำข้างเด้จั่งใดเขามาง้อยอยู่หน้าผากข้อยพี่แม่
อืม มันก็ขึ้นได้เหรอ
แต่ว่าอยู่นี่บ่เคยเห็นเขามาจัก
แต่ว่าโตโต
มัน
เที่ยเด้
โตเท่า
สิเต้นขึ้นมาจ้ะ
เออแปลกอยู่
เด้บ่ได้โตอุ้มโตใหญ่โตอ้วนเติบเปิดเด้โตถ้าเป็นเป็นถ้าเป็นคนก็สิประมาณบ่าวแว้งอะเห็นขากตัวนี้
อื
กำลังนม
ม
บ่าบ่าวแว้งนี่ล่ะ
กำลังรุ่น
อืม
แล้วไปเต้นแล้วแล้วดังแอกยังหันแล้วมานั่งขอมอแล้วเบิ่งหน้าเฮาแม่นๆอยู่ข้อยเป็นคนแบบย้านขี้คันคากอะมันเป็นสากๆมือข้อยยังเนี่ยเลยน่ะเนี่ยเนี่ยมาจับอยู่เนี่ยหน้าผากข้อยบ่แม่นข้อยฝันนี่นี่เรื่องจริง
อืม อืม
ขอเพิ่นเพิ่นก็สิมาให้ตัวนั้นบ่ล่ะ
ให้ก็มาแบบนี้แบบเราแนวข้อยย้าน
เออ เพิ่นก็ต้องเอาเพิ่นก็ต้องเอาตัว
จับได้กับฟาดแล้วแหละที่
เพิ่นน่ะก็เลยว่า
เจ้าของย้านแม่นบ่ล่ะบัดนี้
อืม
แต่ถ้าเราว่าถ้าบอกเราเราก็ต้องจำมาเราแปรงท่าเนาะ
เออ
เพิ่นจะลอง
แม่นค่ะ
สิเห็นเลขอยู่ท้องสิเห็นเลขอยู่ท้องเนาะ
ใจเราว่าสิจ้างบ่นี่นะสิกล้าเอาบ่บัดนี้นะ
เอาล่ะบัดนี้ได้จับเบิ่งเลขบ่นี่อยู่เขียนกาก
บ่บ่หยังเลย
เราบ่กล้าจับ
บ่
ข้อยจับตรงนี้รู้ว่าจับตรงนี้เอาอิหยังสากๆว่ารู้ว่ามันกินข้าวข้อยฟาดเลยข้อยข้อยบ่เหลียวเบิ่งข้อยฟาดเลย
แล้วโยนไปอย่างเดียว บัดนั้นเพิ่นยังเต้นขึ้นมาหาอยู่แล้ว
เออแล้ว
บ่
ว่ะ
เออข้อยฟาดเลยข้อยบ่เหลียวเบิ่ง
ไปหาแต่แม่สันเขียนขากอยู่ไส
จักมันจะอยู่ไส
โอ๊ยจักโตใดแหล้ว
บ่แม่นเพิ่นจะแอคอยู่
แต่ว่าบ่เคยมีเด้ออยู่นี่บ่เคยเห็น
บ่มีดอกขินคากอย่างหลายมันก็อยู่นำข้างบ่ได้มาง้อยตรงนี้ดอกเนาะ
ตั้งแต่มาภาวนานี่บ่เคยเห็นศีลข้าเข้ามาเลย
บ่ต้องมาง้อยหน้าผากเราปานนั้น
อืม ครับ
แต่มันแปลกอยู่
อุ๊ยเจ้าก็ได้ มาง้อยหน้าผาก
เอาแล้วกัน
หน้าผากข้อย
บัดนั้นเป็นจังซี่ อาจารย์สมหวังรู้สู้รู้สึกตัวบ่ตอนที่เจ้าของเป็นอุวากอุวากขึ้นน่ะ
ว่าพูดภาษา
ก่อนก่อนที่ก่อนที่สวดมนต์นี่เห็นหมด
บ่
เออ เห็นหมดบัดนี้พอเข้ามาสิบ่ฮู้หนึ่งเณรมาขอสวดมนต์นำบอกว่ามาจากภูเขาคุ้ย
โอ๊ยอาจสิ
มาในในภาพเณรเลยเด้
โอ้อยู่อยู่ในอยู่ในนิมิตอยู่ในนั่งสมาธิหั่น
เออ อยู่ในนางสมาธินี่
เออ
เออเออ
มาจากภูเขาควาย
มาจากภูเขากล้วยว่าเณรแก้วว่าซั่นนี่เพิ่นว่าเณรแก้วมาขอสวดมนต์นำว่าซั่นนี่เพิ่นเข้ามานี่
โอ้เณรแก้ว โอ้ย FC เอาอีกแล้วอาจารย์สมหวังว่าแล้วเนาะ FC นี่เนาะ
เออ นั่นล่ะเณรแก้วบาดนี้พอสวดมนต์ไปปุ๊บบาดนี้ผู้เฒ่านั่งคือหลวงปู่คุณนี่ล่ะ
อืม
เข้ามา
ครับ
คือคนแปดศอกนั่งแบบย่องๆมาปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็ไปเลยที่ช่วงเพิ่นว่าบ่รู้บ่รู้อิติปิโสนั่นล่ะ
อู้ อู้โอ๊ยตายแล้ว
โอ้อือเลยบ่
เปิดอาลาดแล้วข้อย
ห่วยสร้างว่าแต่
เพราะเพราะเพราะว่าได้คุยเพิ่นไว้
เออ
เมื่อคืนนี่ว่าพากลับกันกลับมากับหลวงพ่อ
อู้ อู้ สิแหม
อ่าธุดงค์
เราก็อยู่ในหั้นล่ะอยู่ในทรงของเราอะล่ะ
เฮาสิได้มาขอเพิ่นสิขอเข้าร่างเด้อจังใดก็
ครับ
เฮ็ดพิธีอยู่นี่เด้อ
อืม
อ บาดนี้เพิ่นยายเต๋าเพิ่นมาเก็บเห็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ครับ
แล้วที่จริงเพิ่นว่า
ก็ที่ว่าคือว่าเฮาเฮาสิผิดคำเว้านะ
ครับ
ก็เลยไปสวดมนต์
อืม
เออก็เลยไปนั่งสวดอยู่หั่นให้เลานอนอยู่นี่
นัดกันกับปู่คงว่าสินั่นเพิ่นมื้อมื้อมื้อคืนนี้เผอิญข้อยผันมา
เออนั่นล่ะ ว่านัดเพิ่นไว้แล้ว
มาผันข้อยบ่นอน ปู่ก็เลยบ่ได้มากวน
เพิ่นบ่ได้บอกเลขทิมไว้บ่บัดนี้
บ่
เพิ่นบอกเลขทิมไว้บ่
เรารู้เรื่อง
อันปู่บอก
แต่ว่าแต่ว่าที่เห็นนี่ ที่บัดนี้บ่รู้ว่าฉีนข้างนี่ไปขึ้นเลาดี
เออ
แต่ว่าในนิมิตนี่มื้อคืนนี่นิมิตว่าฉีนข้างกับกบเข้ามา
อืม
เออ
เลขก็อยู่กับขีนขากตัวนั้นล่ะ
บัดนี้มันเลยตรงประเด็นว่าเฉียนคากไปขึ้นหน้าผากเรา
โอ้ นั่น
แต่ว่ากบกับฉีนคากเข้ามาหา
กบเป็น
มาเห็น
กบมันเป็นเก้าอยู่ขีนขากสิเป็นหยังเนาะบาดนี้
อืม นั่นแหล้ว
ยายตึงมาขีนขากเป็นหยังยายตึงว่าขีนขากเป็นหยังขีนคือขีนขากกับน้ำสามแล้วเออนี่ข่อยเป็นสี่น้ำสามละสามสี่ที่ข่อยให้หาสามสี่น่ะถึกแล้ว
อืม บ่นั่น
นั่น
มันถึกแล้ว
อืม
เราให้เลข 534ไว้ดิเนาะ
แสดงว่ามาทั่วเพิ่นมาบอกแล้วล่ะถึกแล้วเด้อ
ห้าสามสี่
เออๆ
อืมอืม
อืม
ถึกแล้ว
อืม
เห็นบ่
นั่น
ได้ได้ฝันได้หยังบ่หมายถึงว่าตั้งแต่เจ้าปล่อยเลขไปนี่เจะปล่อยตัวใดก่อนล่ะไป
อืม ห้าสามสี่
ตัวนี้ล่ะหาสามสี่
534ตัวเดียวดิเนาะ
จ้าตัวเดียว
โอ้534หลังจากหันมาก็บ่ได้ฝันอิหยัง
บ่ฝันก็ยังว่าบ่มานอนนี่นั่นแค่นั้นข้อยก็มีใจแต่ข้อย
เราบ่มีเวลาได้นอนดอก
คือ
เราไปหาเก็บเห็ดหมด
บ่
คันฝันคัน
สามทุ่มสี่ทุ่มเราก็ออกมาแล้วก็เรา
หนึ่ง คันคัน
บ่
ไปหมดคืนเนาะ
ฝันสิจำบ่ได้ข้อยเป็นคนที่ฝันแล้วจำบ่ได้ถ้างวดใดถ้าอันใดที่คันฝันแล้วข้อยจำได้น่ะนั่นของแท้
บ่ อื
สิเป็นคนฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้จำบ่ได้ซะเลย
ม
รู้ว่าฝันแต่จำบ่ได้
อืม
ถ้าจำได้ก็คือว่านั่นล่ะ
โอ้ยบ่อนสิถูกแล้วบ่534เจ้าให้ไว้
จักแล้วสิถามยายตึงว่าอั่นยายตึงขีนขากเป็นหยังแล้วว่าเป็นสามว่าซั่น
อืม สินค้างเป็นสาม
อืมแล้วเฮานี่นำสี่อยู่
มันคือคือกบอยู่คือสิได้แต้มน้อยแท้
อืม
มันคือคือกบอยู่คือสิได้แต้มน้อยแต่บัดกบเพิ่นเป็นเก้ากินคากให้สามแต้มหนึ่งว่านี่แหม
กบมันนั่นอันขี่กันขากมันหลังบ่งามเนาะ
ตัวตัวเสียงมือขึ้นเป็นตัวนี้นะครับเด้อ
อืม ไส
ที่เสียงมือขึ้น
แม่
มือมือขึ้นที่เสียงแต่ว่าเป็นฉีนขากกับกบเข้ามาหา
บ่
ครับ
เสียง90กับ19เนี่ย
อืม
โอ้ เดี๋ยวคลิปอาจารย์สมหวังเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง
อืม
ไอ้คลิปอาจารย์สมหวังเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ FC ฟังเต็มๆที่เลย อืมเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้ FC เบิ่งเลยอาจารย์สมหวัง
ครับ
อืม
มื้อแลงเอาไหม
บ่
โค้งสุดท้ายเด้อมื้อแลง
โอ้ มันสุดท้ายแล้วนี่โค้งน่ะมื้ออื่นก็สิได้หาหยิบลอตเตอรี่แล้วคันผู้ใดไอ้สิซื้อเลขซื้อเบอร์
เอามื้อนี้มื้อนี้สิบสิบสิบห้าบ่แม่นบ่
แต่ว่าพูดถึงว่ายายเต๋าเพิ่นก็มาขอ
อืมสิบห้าแล้ว
คือขอนี่ล่ะจุดธูปขอเพิ่น
ขอปู่ขอย่านี่แหละ
แต่ว่าสิกล้าเว้าเลยว่าตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยเห็นศีลค่าเข้ามา
โอ้ตั้งแต่อยู่มาอยู่นี่ขีนขากบ่เข้ามาแต่
บ่เคยมีศีลคากเลย
แต่ว่าก็บ่เป็นตาเข้ามาดอก
แล้วก็บ่เคยเห็นเลยอยู่นี่
มาเกิดเบิ่งลักษณะแล้วนี่เพราะเพราะว่าขอบด้านนอกเนี่ยขอบด้านนอกก็สูงเติบอยู่ขีนขากบ่เต้นสูงนี่
เออ เออ บ่บ่เคยเห็น
แล้วเข้ามาอันไหนนั่นก็เข้ามาก็อยู่นำผ้าห่มนำข้างผ้าห่มจั่งซี้แหน่โอ๊ยมานอนโกโตดโปดอยู่หน้าผากคนนั่นเนี่ยหน้าผากนั่นแหม
บ่ปู่กับย่าล่ะมาเพิ่นจะมาหาเรา
นั่นน่ะหมอนข้อยนอนเนาะข้อยก็นอนจั่งซี้หันหัวไปทาง
แต่ว่าในเพิ่นมาในร่าง
อืม
ก็ก็ก็ได้บอกเพิ่นแล้วว่านอนอยู่นี่ล่ะยามไปเก็บเห็ดเจ้าจั่งค่อยไป
ขี่คังคาก แม่นแม่อุทัยเทวี เราก็เลยย้าน
เออให้นอนอยู่
แปลกอยู่เดะเนาะ
ก็เลยจับปานนั้นก็เราย้านเราบ่กล้าจับเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็
นี่ล่ะซั่นดอกอือ
บ่ยข้อยย้าน
เลยโยนเพิ่นไป
นี่เด้หัวก็เป็นห้านี่เด้อ่ามือก็ไอ้หัวเป็นหกแม่นบ่ล่ะ
อืม
มือนี่เป็นห้ากำเขียนคาก
หัวห้าหัวหก หัวได้นำห้านำหก
อืม
หัวห้าหัวหก
มันตีได้หลายตัว
อืม
หัวนี่ได้ห้าหก
เออหกมือก็ห้ากำเขียนคากห้าหกแล้วนี่ แล้วก็เอาอิหยังมาใส่อีกบัดนี้เอาสามซั่นบ่เขียนคากเป็นสามซั่นบ่เอาเอาจั่งซั้นล่ะเอาก็แสดงว่าเลขที่เจ้าปล่อยมาน่ะคือสิได้โชคได้ชัยอยู่ดอก
แต่ว่าแล้ว
เนาะเจ้าอิหยังก็ฮึ
แล้วก็หัวห้าหัวหกก็ห้าสามสี่เด้
เออ534เออนั่นเห็นบ่
กินข้าวก็สามข่อยนำสี่น่ะเงินให้ห้าสี่สามห้าสามสี่ก็ว่าไปตั่วเนาะเอาส่ำนั้นตั่ว
เออ อืม เอา534เด้อพ่อพี่น้องเด้อ534คุณแม่เพิ่นปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วที่แอดได้มีโอกาสได้ลงตัวเลขเพิ่นไปเออหลังจากหันมาเพิ่นก็คือเพิ่นบ่ออกจากวัดนี้จักเที่ยดอกเพิ่นก็มาอุปถากอยู่ในวัดนี้แหน่แล้วก็ยามกลางคืนจั่งซี้เพิ่นได้ยินเสียงเห็ดออกเพิ่นก็ไปไต่
แต่ว่าก็แปลกอยู่เดะครับ
ฮะ
มื้อมื้อคืนที่ว่าเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ผู้เฒ่าคนนั้นว่าอยากกิน อยากกินแกงเห็ด
แน่
แต่ว่าก็บอกบอกอยู่บอกเลาว่าโอ้ยเก็บแต่เห็ดหลายเอามาแกงแหน่เด้อมื้อคืนเพิ่นแกงมาให้กินซั้นเดะ
เออ โอ้โธ่
เออ
มื้อคืนนี่เออบ่ละ
มื้อคืนแปลกอยู่เดะว่าเพิ่นแกงมาให้กิน
หลังจากที่อันนั้นเนาะ
เออ
แกงแกงเห็ดมาให้อาจารย์สมหวังกินบ่
ก็ แม่น
เออ
อืมเออเอาใกล้แล้ว
ลูกสาวเอามาส่งประมาณห้าทุ่ม
ก็เลยว่าโอ้
เออ
อั่นแม่บ่ทันได้กินข้าวแลงหิวบ่ข้าวเอาเอาข้าวมาให้แหน่พอดีแล้วมีแกงเห็ดอยู่นะมันเลยเอามา
อืม
ติบข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งแล้วก็แกงเห็ดแล้วก็ปิ้งไก่เลยมานั่งกินกับเลาอยู่นี่ล่ะกับอั่นห่อหมกนั่งกินข้าวนำกันนี่ล่ะ
อืม ครับผม อืมเอา
ก็ก็
กินข้าวก่อนอาบน้ำพู้นน่ะ
ก็เลยว่าโอ้เพิ่นอยากกินแกงเห็ดอีหลีก็ได้กินอีหลีตั่วนี่เลยคิดนะเลยคิดว่าเพิ่นอยากกิน
ก็เลยได้กินแกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดก็เลยได้กินแกงเห็ดอีหลีตั่ว
ครับ เออ นั่น
เออ
อ๋อมีผู้เฒ่ามีผู้
วันสิแม่นอีหลีบ่เลขเนาะ
เออ
เฒ่าอยากกินแกงเห็ด
อาจารย์สมหวังเนาะ
จั่งว่านั่นแหล้ว
อืม
ครับ
เลาก็ได้กินสมปากเลาล่ะแกงเห็ดปวก
ครับผม อืม เอามื้อคืนข้อยก็กินซุปเห็ดปวกเจ้าหั่นน่ะ
เลาก็ได้กิน
อืม
โอ๊ยข้อยก็แกงเห็ดปวกหั้นแหล้วว่าพ่อใหญ่สมหวังข้อยให้เลากินคนเดียวเลยข้อยบ่กินนำเลาเพราะว่าเลาอยากกิน
มื้อคืนนี่ก็ได้ ครับ เอาในส่วนสิ่งลี้ลับสิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับอาจารย์สมหวัง และก็คุณแม่ได้ประสบด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณแม่ได้ประสบด้วยตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นน่าอัศจรรย์ แต่ซึ่งในส่วนตัวเลขนี่ก็คือ534แม่นบ่
จ้ะ
534เนาะ
แม่น
อ่างวดนี้ก็534พ่อพี่น้องท่านใดอยากชื่นชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านอ่าคันชอบก็ลองเอาไปลงทุนเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านไปเลขมันมีถูกมีผิดเออเพิ่นก็ให้แนวทางไปซื่อๆเพิ่นก็บ่ฟันธงดอกว่ามันสิถูกหรือจั่งใดก็ได้แต่ว่าความมักเพิ่นมักตัวนั้น อืม534 หลังจากหันมาเราก็บ่ฝันหยังคือเราสิฝันอยู่แต่ว่าเราจำความฝันบ่ได้ก็บ่จัก
จำบ่ได้เบิ่งมื้อแลงก่อน
เออ จำบ่ได้เราย่างน้ำไตเห็ดปวก
เราเราบ่มีเวลาได้นอนได้นอน เต็มอิ่มพอที่ฝันน่ะนะ
เนาะ
จ้ะ
อ้าวจังไดก็รบกวนคุณแม่ซ้ำนี่ตัว
คันเราได้นอนบ่ได้ มาเก็บเห็ดแล้วก็สิฝันอยู่
เอ้า ว่าแล้วคุณแม่ทั้งพุ่นเป็นใดฝันบ่เห็นนี่แม่
บ่เลยจ้ะฉันบ่ฝัน ฝันแต่พุ่นล่ะที่ว่าฝันเห็นปูน
บ่ แม่ให้แม่แม่ได้เลขมาตัวใดก่อนเหรอผมก็ลืมแม่ได้เลขมา52อีหยังก่อน
ฉันได้อยู่นี่ล่ะ
เออ
ห้าสองห้า
525นั่น
ฉันฉันฉันรวมเอาอยู่หินปูนี่ล่ะ
ใกล้เคียงเด้
จ้ะ
เนาะใกล้เคียงกันเลขเลขสองตัวนี่
มื้อนั้นฉันมื้อวันพระน่ะฉันมาไหว้อยู่นี่
ครับ
ฉันก็เลยเห็นอยู่หินปูนี่ล่ะเพิ่นให้เห็น
ครับ
ห้าสองห้านี่หินก้อนใหญ่ๆนี่
ครับ อืม
บ่เข้าก็ได้สามคน
อืมห้าสองห้า
จ้ะ
อ่า คุณแม่นี่ อ่าสี่ห้าสามสี่ห้าสี่สาม
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่
ห้าสามสี่โอ้คอยซับตัวเลขผิดแล้วล่ะบัดนี้เออเอาเอาสั้นตัวมันหลายตัวอะไรก็ได้
จ้ะ
มึงเด้อคุณแม่นี่ห้าสองห้าบ่แม่
จ้ะ
หรือสองห้าสอง
ห้า
ห้าสองห้า
ห้าสองห้าอืมกับคุณแม่ไต้เฮ็ดนี่ก็ห้าสามสี่
แม่แต่เห็ด
เนาะ เออเอาจิ้มได้ใบซ้ำนี่ทนตัว ผมจะให้ฉายาว่าคุณแม่ไต้เห็ดเนาะ <laughs> อ่าขอบคุณแม่หลาย ๆ ครับรบกวนซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลาย ๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ